เอาไหนพรุ่งนี้หรือวันไหนแล้วแต่พี่ละกันพี่บอกผมมาเลยเดี๋ยวผมเดี๋ยวผม
ครับยังไงก็ต้องขอต้อนรับทั้งสองทีมอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งครับทั้งทางด้านฟรีดอมครับแล้วก็เพียบครับวันนี้
ได้นี่ได้ มันก็มีการสัปดาห์พี่ยาววันไหนอ่ะ
ก็ถือว่า
แล้วแต่
เกมคู่ก่อนหน้านี้ก็จบลงไปแบบสุดมันเลยครับ
เอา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 ที่พี่สะดวกอ่ะที่พี่สะดวกอ่ะเอาที่พี่สะดวกอ่ะ
ส่วนเกมนี้ก็น่าจะสนุกและสูสีครับสำหรับเพียบกับฟรีดอมครับ
ทานนี้นะ อ่าได้
ถ้าเทียบกันตามฟอร์มเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นฟรีดอมครับที่ทำได้ดีกว่าครับ
โอเคครับเอาอะไรมั่ง
แต่ว่า
อูดิเนเซ่
รูปเกมในสนามเนี่ยเชื่อว่าไม่หนีกันเท่าไหร่ครับเดี๋ยวต้องดูครับ
ซามโดเรีย เอ่ออูดิอูดิเนเซ่ซามโดเรียกายารี่ใช่ไหม สามคู่เออ ไบเยิร์นอ่าโอเคสี่คู่ แค่นี้นะพี่นะ
ขึ้นมาปาดก่อนเลยครับแม่เพียบจังหวะนี้ครับ
ฮะ ลาลิก้าลาลิก้าสเปนลาลิก้าสเปนมีก็พี่ไม่ถามอ่ะ เออเออเดี๋ยวเตะเดี๋ยวโทรแค่นี้ก่อนก็ได้พี่โทรมาเพิ่มก็ได้ เออ หรือหรือหรือจะเอาเลยทีเดียว
เบิร์ดให้ออกมาทางขวาครับฟรีดอม เดี๋ยวคนในกล้องเขาจะแข่งบอลด้วย ไหลมาแล้วสุดเส้นมัดจะหักกลับมาลูกนี้ยังไม่ผ่านครับ ก็ถือว่าเป็น ผู้เล่น ในแนวรุกครับที่ต้องบอกว่าในช่วงหลังครับเล่นกันอย่างเข้าขารู้ใจครับสำหรับมัดกับเบิร์ดครับ แล้วจังหวะนี้ผู้ตัดสินยังไงครับ ให้ไปทุ่มใหม่ครับเมื่อสักครู่ น่าจะทุ่มฟาวล์ครับ มัด เปลี่ยนขึ้นมาตั้งทางขวาบ้างครับฟรีดอม โอ้ดูครับยังจ่ายบอลไม่ได้ครับย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ ให้ออกมาทางซ้ายครับมัดเบิร์ด เคาะมาแล้วพักจังหวะนี้แม่บอลสุดท้ายยังฉลับมาเข้าทางครับฟรีดอม กรรมการไม่ว่าอะไรครับแม่แล้วปัดทิ้งมาลูกนี้โอ้โหดูว่าบอล สุดท้ายข้ามเส้นไปแล้วหรือเปล่าครับโอ้เป็นการไปชาร์จผู้รักษาประตูครับแม่จังหวะนี้ก็นี่ครับไปตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมา เดี๋ยวดูอาการผู้รักษาประตูก่อน โอ้จังหวะเมื่อสักครู่นี้โดนชาร์จเข้ามาเต็มๆเลยครับ โอ้น่าจะสุดเลยครับบวกกับเจ็บด้วยเมื่อสักครู่ เพียบในช่วงหลังเนี่ยผลงานถือว่าไม่ดีเลยครับก็ต้องพยายามจะต้องเค้นฟอร์มเก่งของตัวเองออกมาให้ได้ครับ มองไกลแล้วเปิดลูกนี้ก็ยังไม่ผ่านครับแล้วจังหวะสองเอาหลบไปได้แล้วไปยกขาขวางครับพี่ตรง โอ้จังหวะนี้หลุดไปแล้วเบิร์ดน่ะถึงบอลก่อนผู้เล่นของเพียบครับ โอ้โหนี่ครับความเร็วถือว่าเมื่อสักครู่ครับมาถึงบอลได้เร็วกว่าครับแล้วก็ โอ้โหเดี๋ยวดูเพื่อนเลยว่าเจ็บหนักหรือเปล่าครับ แม่เจ้าตัวก็รู้ว่ายกขาแล้วมันชักลงไม่ทันครับ โอ้จังหวะแบบนี้ผู้เล่นผู้ตัดสินบางท่านเนี่ยให้ใบเหลืองได้ครับต้องระวังครับ จังหวะที่เป็นจังหวะต่อไปเนี่ยมันได้ลุ้นถึงประตูครับ เพราะฉะนั้นการเข้าสกัดก็ต้องระมัดระวังกันด้วยครับเจ็บมาแล้วมันจะไม่คุ้มกันครับ แล้วมาดูฟรีคิกบนเส้นกรอบเขตโทษจังหวะนี้ยิงเรียบร้อยครับโอ้โหยิงไปตรงช่องว่างที่มีระหว่าง กองหลังกับผู้รักษาประตูนิดเดียวแต่ว่ารูไม่เยอะก็จริงแต่ว่าจังหวะนี้ยิงตรงเป็นไม้บรรทัดเลยครับ
มัดเอาบิลให้เซ็นด้วย
โอ้แล้วเริ่มเกมมาได้ไม่นานตอนนี้เป็นทางด้านฟรีดอมครับ ขึ้นนำไปแล้วจากลูก set piece จังหวะเมื่อสักครู่ครับ โอ้โห เกมเนี่ยผ่านมายังไม่ถึงสี่นาทีดีเลยครับ แหมแล้วแหย่บอลจังหวะนี้สวยเบิร์ดทำชิ่งออกมาทางขวาไปสุดเส้นแล้วจะหักกลับมาได้หรือเปล่าครับโอ้โหโดนลุมสองคนย้อนกลับมาเบิร์ดให้มาตรงกลางมีพื้นที่แล้วจับแล้วจังหวะนี้ ไปยิงแล้วโอ้โหไม่ตรงกรอบครับ จังหวะนี้เนี่ยวางด้วยขวาเต็มๆเลยครับมาเท้าถนัดด้วยครับแต่ว่ายิงจังหวะสุดท้ายนะบอลมันโค้งไม่พอ เทียบเล่นสั้นครับ ไหลมาตั้ม โอ้โหแล้วจะทำชิ่งกันจังหวะนี้ดูครับ จังหวะสุดท้ายนี่ถือว่ายังขาดขาดกันเกินอยู่ครับ โอกาสจะจบสกอร์นี่แทบยังไม่มีเลยสำหรับเพียบครับ ปล่อยบอลตกแล้วลูกนี้ ดูว่าบอลมาเข้าทาง ฟรีดอมหรือเปล่า มัด จ่ายไม่ผ่านจังหวะแรกแต่ยังตามไปแก้ได้ครับเปลี่ยนแกนขึ้นมาทางด้านขวาครับฟรีดอม ไหลแล้วจังหวะนี้กรรมการมองว่าบอลสุดท้ายไปโดนแขนผู้เล่นของฟรีดอมครับ ก็ให้กลับมาเป็นลูกฟรีคิกบริเวณกลางสนามครับ โอ้แล้วยิงไกลลูกนี้แม่ผู้รักษาประตูต้องปัดทิ้งครับแม่ไปถือบอลมันตรงกรอบด้วยครับเมื่อสักครู่ เตะมุมเล่นสั้นเลยครับแล้วยิงยัดมาเอาลูกนี้ตั้มในกรอบเขตโทษโอ้โห ดูว่าพยายามจะพลิกหาเหลี่ยมยิงลูกนี้เนี่ยโดนตามติดเลยครับ ทุ่มยัดมาเหน่งโอ้โหก็ยังเก็บบอลลงไม่ได้ครับ แล้วโดนสะกิดนิดนึงจากด้านหลังครับกรรมการว่ายังไงครับน่าจะให้เป็นฟรีคิกครับ ปล่อยไหลขึ้นทางขวาฟรีดอมเลี้ยงตัดเข้าในมา ปล่อยให้มัดย้อนกลับไปตั้งกันใหม่แล้วเบิ้ลยาวจังหวะเดียวแม่นหรือเปล่าโอ้โหจังหวะนี้พยายามจะเช็ดต่อเลยครับสำหรับแป๊ะครับทางด้านซ้าย เออเมื่อคู่ถ้าคิดจะจับบอลลงเนี่ยก็มีโอกาสเหมือนกันครับ เปิดยาวลูกนี้ก็ยังฉลับออกข้างครับ ทุ่มลึกมาก็ยังไม่ผ่านครับฟรีดอมยังหมกทิ้งออกข้างไปได้อีกครั้งหนึ่งครับ ให้มาพี่เน่ง ไหลแล้ว พลิกยิงลูกนี้ครับตั้มยังไม่ผ่านกองหลังของฟรีดอมครับแล้วเบิร์ดดักกลับมาได้ควบผ่านมาหนึ่งคนแต่ว่าคนที่สองไม่ผ่านครับ ย้อนกลับไปตั้งใหม่ตรง แล้วยิงไกลลูกนี้ไม่ตรงกรอบอีกครับ นี่ครับ บอกว่าเพื่อน น่าจะขยับกันมากกว่านี้หน่อยครับ ไม่มีตัวขยับขึ้นไป ข้างหน้าเนี่ยก็ไม่รู้จะไปเปิดให้ใครครับ ดูครับลงไปกองกันที่ในแดนตัวเองกันหมดครับสำหรับเพียบครับจังหวะเมื่อสักครู่ครับ เปิดเปลี่ยนมาก็ยังไม่ผ่านครับดักได้เน่ง ให้มา โอ้โหดูว่าขึ้นหน้าไม่ได้ต้องเปลี่ยนแกนขึ้นกลับมาตั้งกันใหม่ครับ เน่งอีกครั้งหนึ่งพลิกแล้วจังหวะนี้โอ้โหก็ยังจ่ายบอลกันขาดขาดเกินเกินอยู่ครับ แปะจ่ายอ้าวเราตู่จังหวะนี้ปั๊มบอลแย่งกลับมาได้ครับเพียบแต่ว่าก็จังไปเสียบอลอีกครับ แต่ว่าจังหวะสุดท้ายกรรมการมองว่าบอลมันออกข้างไปก่อนแล้วครับมงเช็ดมาก็ยังไม่ได้แล้วโอ้โหดูครับ เสียบอลให้ฟรีดอมอีกแล้วครับมัดตัดเข้าในโอ้โหมีเบิร์ดวิ่งอ้อมหลังให้คนหนึ่งแต่ว่าตัดสินใจยิงแล้วบอลสุดท้ายไปตรงตัวผู้รักษาประตูครับ พี่เน่งย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ โอ้โหดูว่าไม่รู้จะจ่าย ไม่มีตัวใครจับมารับบอลครับ เปิดให้มาเน่ง ล็อกโอ้โหล็อกสวยไหวแล้วไหลทะลุช่องมาตั้มโอ้โหจับบอลแรกไม่ดีครับ แล้วยิงตัวเอ้าเรียบร้อยเลยครับโอ้โห นี่ครับบทจะได้ประตูนี้ได้ง่ายๆเลยครับเพียบ โอ้เป็นการยิงไกลมาแล้วไปฉลับกองหลังเข้าประตูไปครับ โอ้โหดูว่าแม่จังหวะนี้ต้องบอกว่าได้มาง่ายเหลือเกินเนี่ยสำหรับเพียบครับ เหมือนไม่มีอะไรนะจังหวะนี้แต่ว่า โอ้จังหวะที่ยิงแล้วบอลไปฉลับเปลี่ยนทางแล้วผู้รักษาประตูไม่ทันครับ ตีเสมอได้แล้วครับเป็น หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับเกมยังไม่ผ่านครึ่งทางของครึ่งเวลาแรกเลย จ่ายยัดมาแล้วเบิร์ดลูกนี้ ยังแก้ได้ครับให้เพื่อนมาจะเปิดไม่ผ่านแล้วกรรมการไม่ว่าอะไรครับให้สัญญาณว่าเล่นต่อไปเลยครับ
เออ ไกลกว่าเดิมเนี่ย
โอ้ยโอ้แม่งแรงจริงเลย
เออ สปอตไลท์
เอ้ยเตะแรงเลยคนนี้
พลังโคตรเหลือ
กลับมาเล่นกันต่อตอนนี้ฟรีดอมโอ้โหแต่ว่าจ่ายบอลจังหวะนี้ ไม่ดีครับ ทุ่มเปลี่ยนแกนออกมาทางขวาลูกนี้เตะทิ้งมาได้ แต่ว่าก็ยังแย่งกลับมาได้ครับฟรีดอม จะไหลทะลุช่องไม่ผ่านแล้วจะโต้กลับก็เพียบ ล็อกหลบกลับมาโอ้โหต้องดูว่าบอล กลับมาตั้งกันใหม่แล้วเปิดยาวลูกนี้ตั้มก็ไม่ถึงอ้าวแต่ว่าจังหวะสองมงเช็คมา เตะสกัดตูมเดียวออกห้างไปเลยครับ ขยับแล้วทุ่มสั้นมาแชมป์อ่ะแล้วจังหวะนี้ได้ด้วยครับเน่ง ปั่นโค้งมาแล้วตั้มโอ้โห จังหวะนี้ จับบอลหลุดไปเองครับโอ้โหเพื่อนจ่ายมาให้สวยแล้วครับ เออนี่มีโอกาสต้องพยายามทำให้ได้ครับสำหรับเพียบครับ โอ้โหดู ใจร้อนไปนิดนึงคิดจังช็อตต่อไปแล้วครับเมื่อสักครู่ก็เลยทำให้เสียสมาธิไปหน่อยครับ แล้วจังหวะนี้คืนกลับมา มัดหลบได้แล้วให้มาเบิร์ดปล่อยเอ้าไหลมาโอ้เอ้าแล้วจังหวะสุดท้ายกรรมการให้เป็นลูกฟาวไปก่อนแล้วครับ เอ้ก่อนหน้านี้ทางด้านซ้ายครับ โอ้ไปโดนสะกิดนิดหนึ่งครับ
แคนาดาแพ้กับมายอร์กา
โอ้เอาแล้วมาดูครับ จังหวะนี้ เบิร์ด ไหลมาแล้วมัดยิงโอ้โหนี่ครับตรง โอ้โหวิ่งมาขวางทั้งตัวเลยเมื่อสักครู่ครับไม่ได้กลัวเท้าของทางด้านผู้เล่นของ ฟรีดอมเลยครับนี่ครับต้องแบบนี้กองหลังเด็ดขาดจริงๆครับ ไปก็ยังฉลับขึ้นมาครับจังหวะนี้เป็นฟรีดอมครับมัดโอ้โหจะให้เบิร์ดน้ำหนักไม่ได้ครับลูกนี้ ไปตูมเดียวหลุดออกข้างไปเลยครับ เบิร์นยาวมา
ไม่เตะเขาแล้วตั้งแต่เตะแมตช์แรกวันนั้นติด แม่งเกิดร้อนที่ว่า
ก็ยังเป็นฟรีดอมครับแย่งกลับมาได้ครับ ไหลทะลุช่องมาเบิร์ดแต่งเข้าขวาแล้วยิงก็ยังไปฉลับไม่ผ่านอีกครับ ยังได้อีกครั้งหนึ่งครับ เบิร์ดมองไกล แล้วก็ดูครับยังไม่เปิดครับเปลี่ยนแกนออกทางขวาจังหวะเดียวมามัดแต่งเข้าขวาแล้ว ให้ลูกนี้โอ้โหแปะจะดีดต่ออ้าวแล้วลูกนี้กรรมการ ไม่ว่าอะไรครับ โอ้โดนเหมือนโดนสะกิดนิดนึงนะจังหวะสักครู่ครับ ดักกลับมาได้แล้วนี่โดนสะกิดของจริงครับคราวนี้ โอ้โหนี่ครับผู้เล่นของฟรีดอมก็พยายามบอกว่า แม่แล้วก่อนหน้านี้ทำไมไม่ฟาว แต่ก็นี่ครับอยู่ที่ดุลพินิจผู้ตัดสินครับจังหวะแบบนี้ครับ เป็นฟรีคิกบริเวณกลางสนามเลยครับเพียบ จะได้เปิดเข้าไปลุ้นในกรอบเขตโทษครับจะทำได้หรือเปล่าครับ ตรงยิงโอ้โหบอลไม่ บอลไม่ตรงกรอบครับแล้วตอนนี้ ยังเป็นบอลของฟรีดอมครับจะได้โต้กลับมาเบิร์ด ขยับแล้วเปิดมาเอ้าแล้วไม่ปล่อยโอ้นึกว่าเพื่อนอยู่ด้านหลังครับมัดลูกนี้ เออตอนแรกเห็นหลังไวๆอยู่แต่ว่าจริงๆแล้วเพื่อนวิ่งแลบขึ้นไปด้านหน้าแล้ว ไม่เข้าใจกันเองครับจังหวะสุดท้ายครับก็ทำให้บอลมันหลุดออกข้างไปครับ แล้วโอ้โหจังหวะนี้เอาแล้วได้ครับโอ้โหนี่ครับตั้งครับ โอ้เมื่อสักครู่นี่เมื่อล้มลุกคลุกคลานเลยแต่ว่า ผู้สามารถส่งบอลผ่านมือผู้เสาตูเข้าไปได้ครับตั้มผู้จับบอลแรกดีมากครับแล้วไปกับบอลได้ดีเหลือเกินครับเมื่อสักครู่ โอ้ตอนนี้เป็นสองประตูต่อหนึ่งแล้วครับสำหรับเพียบครับโอ้เล่นไปเล่นมานี่พลิกขึ้นนำเฉยเลยครับ โอ้โหเป็นไปได้ครับตอนนี้อ่ะครับฟรีดอม งานหนักจริงๆครับ มา สายโอ้โหจังหวะนี้เผื่อเยอะไปหน่อยครับ ตรง
ตรง ตรงตรงจริง
เตะทิ้งขึ้นหน้ามาได้ก็ ยังไม่มีใครครับแต่ว่าพี่ตรงก็เตะทิ้งกลับมาอีกทีหนึ่ง บอลสุดท้าย วิ่งมาก็ ไหลหลุดออกข้างไปครับ ทุ่มเร็วเลยตอนนี้เหลือประมาณสามนาทีเศษๆครับเกมในครึ่งเวลาแรกครับ ฟรีดอมนี่เล่นไปเล่นมาตามหลังเลยครับจากขึ้นนำไปก่อนนะฟรีดอม เปิดมาลูกนี้ก็ยังไม่ผ่านครับตั้มกระดกต่อ กระดกอีกทีหนึ่งไม่ตรงเพื่อนครับ ให้มาแล้วจังหวะนี้กรรมการพูดว่าอะไรครับ ดักกลับมาได้บอยฝ่ามาตรงกลางเหน่งไหลมาบอยอีกทีหนึ่งทางซ้ายจับแล้วสุดเส้นโอ้โหจะเปิดไม่ผ่านครับ เน่งอีกทีหนึ่งแล้วจังหวะนี้ยิงไปก็ไม่ผ่านครับเตะทิ้งออกมาได้แล้วจะสวนกลับว่าฟรีดอมมัด แทงออกมาทางขวาเบิร์ด โอ้โหแม่เลี้ยงรอเพื่อนเติมโอ้โห มัดจังหวะนี้ใจร้อนไปหน่อยครับ ถ้าจับแล้วเลื่อนนี่มีโอกาสเหมือนกันครับเมื่อสักครู่ แล้วยิงไกลลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับแม่แต่นี่ครับ ผู้ตัดสินก็ยังให้ลูกเตะมุมครับจังหวะสุดท้ายไปฉลับผู้เล่นของฟรีดอมออกหลังครับ เตะมุมทางด้านกาบขวา เทียบ ยัดมาตรงกลางโหม่งยัง ยังเป็นเทียบว่าได้ลูกทุ่มครับ แล้วจังหวะนี้ผู้ตัดสินให้เป็นทุ่มฟาวอีกครับ ไม่ผ่านครับ นัด
โว โวกับปอมโวปอมใช่ไหม
แล้วจังหวะนี้ก็รับสบายครับตอนนี้ก็กำลังจะเข้าสู่ช่วงนาทีสุดท้ายครับก่อนทดเวลาบาดเจ็บครับ ปั๊มบอลกันอยู่จังหวะสุดท้ายก็ยังไปไม่ได้ครับ แล้วไหลมาจังหวะนี้ตั้มให้มาเหน่งซ้ายมีปากคอนอยู่เหน่งยิงเองไม่ผ่านครับ บอยเอ้าแล้วจังหวะนี้พับบอลจังหวะแรกไม่ดีครับโอ้โหเกือบจะเสียท่าเหมือนกันครับ ทุ่มเร็วเลยครับฟรีดอมเบิร์ดแตะอ้อมไม่ได้โอ้โหแชมป์เตะทีเดียวออกหลังไปเลยครับ ยังได้เป็นเตะมุมครับทางด้านขวา เตะมุมครับจังหวะนี้ครับ ฟรีดอมยกไปเสาไกลโหม่งตั้งกลับมา ก็ยังไม่มีใครเตะทิ้งเอาไว้ได้ครับตอนนี้นาทีสุดท้ายแล้วครับ ทดเวลาบาดเจ็บกันหนึ่ง นาทีครับ
ลองก้า
อะไรนะพี่
ลองลองก้า บอลลองเดียวเลยอ่ะ
ชนะ
เออชนะ บอลลองเดียวเลย วันนี้แม่งลองเฮ้ยอย่าไปต่อเลยเว้ย
ไอ้นี่ไอ้นี่จบไอ้นี่นาทียังไม่จบนี่โตโน่
โตโน่ยังไม่จบ นี่มันลองอย่างเดียวจริงว่ะเนี่ยไม่มีไม่มีแววปาลิโมแม่งยันได้ว่ะ
ล็อกเข้าซ้ายลูกนี้
ดูไกโน่มันก็ต้อง
แล้วจังหวะนี้ดูว่าไหลมา แชมป์ยิงก็ยังไปติดบล็อกครับแม่จังหวะสุดท้ายแต่งบอลนานไปหน่อยครับ ปุ่มลึกมาอ้าวแล้วมงโอ้โหนี่ super save เลยครับ นี่เซฟอย่างกับเลน่าเมื่อคืนเลยครับลูกแบบนี้ครับ ก็ยังได้เป็นเตะมุมครับแม่ดูว่าปฏิกิริยาผู้รักษาประตูยังไวครับแม่ เตะมุม เตะมุมอีกครั้งหนึ่งเล่นสั้นครับแชมป์ยัดมาก็ยังไม่ผ่านครับ ยังได้ไปลูกทุ่มอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับเพียบ แชมป์ขยับมาคุมไกลมาตั้มอยู่ในกรอบคนเดียวครับแม่มงลำบากครับจังหวะแบบนี้อ่ะแล้วไปปั๊มบอลกลับมาได้ จังหวะสุดท้ายก็ยังไปลูกทุ่มอีกครั้งหนึ่งครับทดเวลาบาดเจ็บในหนึ่งนาทีเนี่ยก็น่าจะใกล้หมดแล้วตอนนี้ ตรงทุ่มลึกมา ก็ยังไม่ผ่านครับแต่ทิ้งเอาแล้วจังหวะนี้เบิร์ดให้มามัด ล็อกแล้วไหลตามช่องโอ้โหเนี่ยต้องบอกว่า เพียบยังอยู่กันเยอะครับจังหวะมัน